การตั้งบ้านเรือนของชุมชนในภาคใต้จะอยู่ใกล้แม่น้ำ ลำคลอง อ่าว ทะเล เพื่อสะดวกในการสัญจรไปมาและการทำมาหากิน การวางเรือนจะไม่ขวางตะวัน เพราะจะเป็นการขวางเส้นทางลมมรสุม อาจถูกพายุพัดพังได้ง่าย หลังคาลาดต่ำเพื่อกันฝนสาด ใต้ถุนเรือนสูงไม่มากแค่พอให้เดินลอดได้ เอกลักษณ์ของเรือนไทยภาคใต้อยู่ที่หลังคาเรือนและเสาเรือนโดยเสาเรือนจะเป็นเสาไม้ ตั้งบนตอหม้อที่เป็นฐานคอนกรีต ไม่ฝังเสาลงดินเพราะว่าดินชื้น ตัวเรือนอาจไม่มั่นคง เสาเรือนจึงตั้งอยู่บนแท่งปูนหรือแผ่นหินเรียบๆที่ฝังอยู่ในดิน ให้โผล่ขึ้นมาจากพื้นไม่เกินหนึ่งฟุต กันปลวกกัดตีนเสาและผุพังจากความชื้นของดิน การวางเสาเช่นนี้ทำให้ยกย้ายเรือนไปตั้งยังทำเลใหม่ได้สะดวก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย